บางคนก็ไปยกย่องบางคนก็บอกโอ้ยพูดดีมาก ชิน แตยองพูดดีมาก นะครับ มีการยกยอกันยิ่งใหญ่ชิน แตยองพูดดีมากโอ้โหอย่างนั้นอย่างนี้ตอบได้หมดอะไรได้หมด <laughs> นะครับสวัสดีครับผมนะฮะ คุณฝนจาก ยู เอส เอ นะครับขอบคุณมากครับ นะครับ ลุงพลมี ความใฝ่ดีมากกว่าทุกคนที่ใส่ร้าย เห็นด้วยกับคุณ กัญญพัฒน์นะฮะ นะ ผมรู้สึกพึงพอใจกับความเห็นของทุกท่านนะครับ รู้สึกพึงพอพึงพอใจมากนะครับเพราะว่า ผมมั่นใจว่า เอฟ ซี ลุงพลเนี่ย เป็นผู้ที่เก็บเกี่ยวข้อมูล อยู่ในหัวนี่เยอะมาก นะครับแล้วก็โดยมากผมว่าพวกท่านเป็นคนเห็นชอบอ่ะ เห็นเห็นไม่ผิดอ่ะ นะครับ เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่า โดยธรรมชาติเนี่ย นะครับ โดยธรรมชาติผมถึงบอกว่าโดยธรรมชาติทุกคนจะต้องเห็นไปในทิศทางของเจ้าหน้าที่รัฐ อันนี้มันแปลก เราก็ไม่รู้อ่ะ แต่ ทุกท่านกับ ผมเคยพูดบ่อยว่าทุกท่านเนี่ย ควรจะเห็นไปตามเจ้าหน้าที่รัฐว่าลุงพลเป็นคนร้าย ควรจะเห็นตามผู้สูญเสียว่าลุงพลคือคนทำ ควรเห็นไปตามสื่อ พวกยูทูบเบอร์สายเกียรติลุงพลเนี่ย แล้วก็ สื่อที่พอเป็นสื่อหลักใหญ่ๆสื่อสาธารณะ หรือสื่อ นะครับดิจิตอลต่างๆนะครับ ที่แยกย่อยออกมาแล้วก็ทำสื่อตัวเองแล้วก็มาอยู่ในยุค YouTube ก็นำสื่อตัวเองลง YouTube ไปด้วยนะฮะ ในลักษณะองค์กรนะครับ คนเหล่านี้ กลุ่มเหล่านี้พยายามที่จะปลุกระดมสังคมทั้งหมดให้ มา เชื่อว่า ชาวบ้านคนหนึ่ง ที่มีครอบครัวเล็กๆมีเมียหนึ่งคนมีลูกสองคน นี่คือ ครอบครัว เลวครอบครัวไม่ดีเลยนะครับ เพราะเขาใส่ร้ายกันระงมเลย มีการบอกว่า จะจับ ภรรยาและจะจับลูกคนคนโตด้วยนะฮะ ให้เป็นสมุนลุงพลนะ ให้เป็นสมุนมือช่วยเหลือโอ้โหแสบซวงมากครับ หนึ่งลุงพล ด้วยหลักการลุงพลไม่ได้อยู่ในบ้านลุงพลไม่เกี่ยวข้องเวลาน้องหายลุงพลก็ไม่อยู่ แล้วจะเอาพาเมียพาลูกไปเป็นคนช่วยจัดฉากศพอีก เลวได้ใจ จันไร ได้โล่เลยนะ นะ เหตุผลว่าทำไมเขาจึงเดินหน้าฆ่าลูกเดียวอย่างนั้นครับ เพราะว่ามันเป็นวิธีเดียวที่จะ ยืนหยัด แล้วก็ตรึงความเชื่อว่าลุงพลเป็นคนร้ายไว้ให้ได้ นานที่สุด ห้ามมีการพลิกโผ ห้ามมีการเปลี่ยนข้าง ห้ามมีการทำให้สังคมบีบและเข้าใจผิด ว่าลุงพลไม่ผิดเนี่ยห้าม แต่พวกท่านกลับ สวนกระแสสังคมเหมือนเหมือนน้ำ น้ำมาหาปลาแต่ปลาหนีน้ำ สวนทางไปอย่างเงี้ย นะครับโดยสวนไปเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะเจอคนจับจะเจอนักล่าหรือเปล่าแทนที่จะไปกับน้ำ ให้เนียนๆไป เปล่าเลยนะ สวนกระแสครับ เอฟ ซี ลุงพลสวนกระแสสังคม สวนกระแสสื่อ มันเป็นจุดที่ต้องว่าด้วยคุณธรรมจริยธรรม เท่านั้นครับพวกท่านจึง มาอยู่จุดนี้ครับ ผมต้องบอกว่าพวกท่านไม่ธรรมดาครับ นะครับ ส่วนคนที่เปลี่ยนจุดยืน เปลี่ยนอุดมการณ์จุดยืนเนี่ยไม่ต้องไปสนใจคนพวกนั้นครับ ปล่อยเป็นตามเวรตามกรรมครับ นะครับเขาก็ได้รับเวรรับกรรมเขาแล้ว คนเหล่านี้ไปอยู่กับฝั่งไหนเขาก็ไม่เชื่อถือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับ คนพวกนี้ต่อให้แสดงสปิริตยังไง ว่าเกลียดลุงพลหรือว่า เกลียดฝั่งที่ชอบลุงพลเนี่ย แล้วคุณเปลี่ยนข้างเปลี่ยนอะไร จังอาแบบ จะจะแบบนี้ผมเชื่อเลยครับ ลึกๆคนพวกนั้นก็ไม่ไว้ใจคนเหล่านี้หรอกครับ จริงไหม เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะมาหักหลังเมื่อไหร่ นี่แหละคือเหตุผลนะฮะ นะขอบคุณครับสำหรับห้าร้อยท่านนะครับจากช่อง บี พี Channel นะครับผมแล้วก็ ช่อง Family ครับที่กำลังเก็บชั่วโมงอยู่นะครับจากช่อง อ พิริชัด Family นะครับตอนนี้มี ยี่สิบสี่ ท่านขอบคุณมากครับที่ สนับสนุนนะครับแล้วก็ให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณมากครับ นะฮะ นอกจากเราจะได้เชียร์บอลอย่างมากมายอย่างมีความสุขนะครับ เป็นการเชียร์ที่ นะครับมันทำให้เห็น การเล่นที่ง่าย การเล่นตามแผนงานแผนที่ง่าย นะครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้เราก็ไม่เป็นไรครับ มันก็จะทำให้ ผู้แพ้ ได้พัฒนาได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์นำการเล่นของไทยเนี่ยอาจจะไปเป็นแบบอย่างได้ ลีกประเทศเขาต้องแข็งแกร่ง ถ้าลีกไม่แข็งแกร่งนักบอลในประเทศก็ไม่แข็งแกร่ง มันเหมือนมีครั้งหนึ่งที่ประเทศไทยลีกไม่แข็งแกร่งครับลีกยังไม่เกิดเลย เป็นฟุตบอลถ้วยนั้นถ้วยนี้ถ้วยกอถ้วยนั่นถ้วยนี่นะ ทีนี้ มีผู้จัดการชื่ออะไรนะสัจกุลนะฮะ ท่านมาทำโครงการ ดรีมทีมขึ้นมาแล้วก็นำคนต่างๆมาเก็บตัวเข้าค่ายเหมือน เอ เอฟ อ่ะ <laughs> นะ แล้วมา จัดเป็นทีมลงทุนมหาศาลที่นำเด็กหรือนักบอลที่มีแววมาซ้อมรวมกันเพื่อชาติ มีซิโก้กิตติศักดิ์เสนาเมืองอยู่ในนั้นด้วย ประเทศไทยตอนนั้นมีมีแต่ฟุตบอล เหมือนไม่ใช่บอลอาชีพอะนะครับ แต่การเตะฟุตบอล ทัวร์นาเมนต์ต่างๆระดับชาติมันก็มีอยู่ ก็มีความตื่นเต้นขึ้นมาคือ มีการทำ โครงการดีมทีม เพื่อจะพัฒนานักบอลไทยเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะตอนนั้นนะแต่ตอนนี้ต้องยอมรับว่า อาเซียนเรา อาเซียนทั้งหมดยอมรับทีมไทยนะครับประเทศไทยที่มีลีก ลีก ในประเทศที่แข็งแกร่งนะครับ มันก็ทำให้ นักบอลไทยเราก็แข็งแกร่งขึ้นมาด้วย นะครับ นะฮะ ตอนนี้ผ่านมาแล้วสามสิบเจ็ดนาทีที่ไลฟ์ขึ้นอ่านะครับ เวลาตอนนี้คือเที่ยงคืนสิบเก้านาที เดี๋ยวไม่นานก็ น้อง นะครับน้องนุ้ยก็จะขึ้นนะครับนะ ดังนั้นพูดพอหอมปากหอมคอนะครับ เราดีใจที่ทีมฟุตบอลเราชนะเหมือนได้แชมป์นะครับถ้าไม่ดูถูกมากก็คืออ่ะไม่เป็นไรเหลืออีกหนึ่งแมตช์ ก็เตะให้ entertain ไปเลย นะครับ มันไม่ง่ายนะครับบอลคลาสขนาดนี้ที่จะ คิดว่า อินโดนีเซียจะได้แชมป์อ่ะ ถ้าพูดตามคลาสบอลเนี่ย ก็ต้องยอมรับนะครับว่า เล่นไปด้วยสปิริตเท่านั้นด้วยสปิริตเท่านั้น นะครับ พวกเราไม่คิดด้วยว่าจะเตะขนาดนี้นะ แค่ สองศูนย์ เหมือนเวียดนาม โอ้ก็ก็ดีใจแล้วนะครับ แต่อันนี้มันขาดเลยนะครับ ขนาดนักบอลไทยบางคนก็ถูกใบเหลืองนะครับ เล่นไม่ได้ เช่นธีราทร ขาโหดของไทยเนี่ยนะครับ แต่มาได้คนอื่นที่ลงวันนี้นะ คุณเวลานักพากย์คนอื่นเขาจะเรียกว่า อะไรนะ ชื่ออะไรนะ ผา ผาลา ผาลา เออ เด่นมากคนนี้ ผาลาเนี่ย เบอร์สิบเอ็ด เด่นมากครับ เพิ่งเห็นหน้านะ ติดแต่ว่าเพิ่งลงเห็นหน้าใช่ไหมครับเนี่ย เด่นมากครับ ยิงหลายครั้งครับ แต่วันนี้เขายิงได้ลูกที่สี่ครับ เขาดีดบอลเกือบเข้าไปแล้วนะ ผาลา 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 เอ่อ โฆษกต่างชาตินะ ผาลา ผาลา อ๋อ แต่ว่าชื่ออะไรนะ บุญบูญเลยนะนะครับ ผาลา นะครับ เก่ง โดยมากส่วนมากก็ผิด ถ้าบางคนก็ผิดพลาดเล็กน้อยบางครั้ง แต่ว่าโดยรวมก็คือเจ๋งนะครับ เออ บดินทร์ผาลา ขอบคุณมากครับ <laughs> นี่ที่ว่าทีม เอ่อ กองเชียร์ไทยยิงครับ บดินทร์ผาลาครับ เก่งครับ เบอร์สิบเอ็ดคนนี้ หน้าตาผอมๆ ไม่น่าจะเป็นนักบอลเก่งเลย โอ้โห คนนี้ต้องดังแน่หลังจากนี้นะ ผมไม่รู้อายุเท่าไหร่นะครับ มันเล่นได้เนียนอ่ะ เล่นฉลาดเนียน แล้วมีจังหวะเจ๋งๆเยอะนะครับ โอ้โห สุดยอด แค่ลูกแรกที่เขาหลบจี้เข้าไป แล้วก็ดีดให้หน่อย ถ้าไม่ ถ้าสุภโชคไม่ไม่กระดอนมาแฮนด์บอลนี่ โอ้ งามไส้เลยนะ สุดยอด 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 นะครับ มันมีความสุขนะ มีความสุข ส่วนเรื่องหนึ่งที่อีกฝากเรื่องหนึ่งก็คือ ชิน แตยองแห่งกกอกนะ ผมเชื่อว่าขบวนการที่เขาทำอยู่ครั้งนี้ มันไม่ได้ทำให้เขาดูเด่นดูดีหรอกครับ เอาซะว่าเขากำลังทำรายการทำคอนเทนต์พอ ไม่ต้องไปโกรธแกครับ ผมไม่เคยโกรธแกอยู่แล้วครับ คนเราต้องมีเหตุผลของตัวเองนะครับ แต่คนคนนี้ไม่ได้ทำให้ลุงพลเสียเปรียบเขาหรอกครับ เขาทำอะไรไม่ได้ครับ เขาทำได้เท่านี้ก็คือชักชวนคนที่ไม่รู้ ไม่รู้เรื่องเลยมาฟังเขา แต่อาจจะไปเจอลีลาแบบเหมือนคนเมา ลีลาทาหน้าแล้วมันตลก เฮ้ย อันนี้บ้าบ้าวะ ทาหน้า มันตลกดีไว้ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูเขาอีกว่ามันเพลินดี อะไรประมาณนี้ จริงๆไม่ได้ประโยชน์นะครับ ไม่ได้ประโยชน์ในคดีนี้ ผมอยากให้เขาอยากหาคนร้าย ผมอยากให้เขาอยากหาคนร้าย อยากหาคนร้ายแบบลุงพล ลุงพลวิ่งให้ตั้งแต่แรกจนมาถูกแทงข้างหลังเนี่ย นะครับนี่ก็แย่แล้วนะนะครับ ดังนั้นเรื่องนี้ครับ ชิน แตยอง ทำลายลุงพลไม่ได้เลย ตอนนี้เขาทำรายได้ของเขาเฉยๆครับแต่คนนี้ทำลายลุงพลไม่ได้ครับ นะครับไม่ต้องซีเรียสใดๆเลยนะครับ นะฮะโอเคครับก็มาพูดพอหอมปากหอมคอครับเพื่อคั่นเวลาก่อนที่น้องนุ้ยจะขึ้นนะครับ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับขอบคุณมากครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญถ้า ดีใจกับการเชียร์บอลแล้วก็นอนหลับฝันดีนะครับผมนะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกคน เอฟ ซี ลุงพลทั้งหลายนะครับแล้วก็แอดมินที่น่ารักทุกคนนะครับ member ทุกคนนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจทั้งสองช่องนะครับช่อง Family นะครับขอบคุณมากครับนะครับแล้วก็ช่องหลักนะครับ ขอทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับ เดี๋ยวอะไรก็จะผ่านไปเองครับ ผ่านไปเวลาเราคิดดีพูดดีทำดีถ้ามันผ่านไปเราก็ได้ทำดีไปแล้วก็ผ่านไปอย่าทำชั่วให้มันผ่านไปครับจงทำดีแล้วก็ผ่านไปก็ทำดีเรื่อยๆ แต่ถ้าทำชั่วก็ให้ผ่านไปเลยจบเลยแล้วก็เริ่มทำดีใหม่นะครับ นอนหลับฝันดีนะครับหรือสถานีต่อไปก็น้องนุ้ยนะครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวย้อนค่ะขอบคุณมากครับขอบคุณมาก